สวัสดีครับ ผมยินดีด้วยกับเซบีย่าที่ได้แชมป์ยูโรปาลีก ส่วนผมเสียใจด้วยโรม่าพลาดแชมป์ แต่ไม่เป็นไร เอฟ เอ คัพ แมนซิตี้พบกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้วย เอฟ เอ คัพ ทีมผม แมนซิตี้ ขอแล้วกัน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผมขอแล้วกัน เชลซี แมนยู แมน ส่วนเลสเตอร์ ขอให้สู้ต่อไป ขึ้นมาอยู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษดิวิชั่นหนึ่งในสองปี ขึ้นมาให้ได้ ส่วน ลิเวอร์พูล เชลซี และเอเวอร์ตัน คุณไม่ต้องเอาหรอกครับ ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่วน manchester city ผม ทีมผม ขอละกัน ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สามทุ่มคืนนี้ จะเริ่มขึ้น เร็วๆนี้